สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้ช่องมาร์คชานรงค์นะครับ วันนี้จะพามาหาอยู่หากินนะครับ แบบ อีสานนะครับ สไตล์คันทรีนะครับ ช่วงนี้ไม่มีเวลา <laughs> ร้องเพลงนะครับ ส่วนมากจะเป็น ทำงานปูนปั้นนะครับ งานปูนปั้น อันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับ เราก็ จะมาหาปลาอย่างเงี้ยหาปูหาปลานะครับ ในสวน นะครับ ของ คุณลุงแดงนะครับ อันนี้เรา ผมกับทีมงานก็สามสี่คนนะครับ ก็ได้ ลากแล้วล่ะ ลากปลาซิวนะครับ ปลาซิวแล้วก็ปลาที่เหลือๆจาก <laughs> ที่เขา มา จี้มาช็อตไฟฟ้านะครับ มาเก็บตกวันนี้ นี่ก็จะเป็น ผลงานเมื่อสักครู่นะครับ ได้ ปลาเล็กนะครับปลาซิว นะครับปลาซิว ประมาณอันนี้ก็ประมาณสักสองโลกว่าได้นะครับ เกือบสามโลแล้วฮะ มีปลาขาวด้วยนะครับปลาตะเพียน ปลาเศษๆเขาละ อากาศร้อนครับวันนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมอัดคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ร้อนมากครับนี่อยู่ อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยนะครับ อันนี้เพิ่งสูบน้ำ ได้ประมาณสิบนาที สิบ สิบห้านาที วิถีชีวิตแบบอีสานอีสานนะครับ ขี้ตมค่อนข้างลึกหน่อย ทีมงานสี่คนนะครับวันนี้มา ไอ้มาสี่คนเน้นๆนะครับ
เอาไอ้นี่ใส่น้ำมันไม่ค่อยไหล
ผู้บ่าวจากบุรีรัมย์นะครับ มา ทำงานที่สุโขทัย เวลาว่างก็จะมาหาปูหาปลาอย่างนี้นะครับ อันนี้ เป็นคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับ ใน ป่ามะม่วงครับ เป็นพื้นที่สำหรับทำโคก หนองนาโมเดล เพิ่งทำได้ประมาณสักปีกว่าๆปีสองปีนะครับ โอ้อากาศร้อนครับวันนี้ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอก็ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามทั้ง ผลงานเพลงนะครับแล้วก็งาน ผลงานช่างนะครับทั่วไปที่ลงให้ชมนะครับ ก็นานๆครั้งผมจะได้มาทำคลิปวิดีโอนี้ นะฮะ ไม่รู้ว่ากี่องศาครับร้อนมากช่วงนี้ประมาณเที่ยงนะครับ แดดแรงจริงร้อน ร้อนมากๆครับ ร้อนมากๆเลยครับ ปลาใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับ จะมีแต่ปลา ประมาณตัว สองสามขีด แต่วันนี้ก็จะเก็บ นะครับให้ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแห้งเสียดายปลานะครับ แล้วก็เอาปลาเล็กไปประกอบอาหาร แล้วก็น่าจะมี ปลาตัวใหญ่ๆที่หลงเหลือบ้างล่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอ บันทึกไว้ให้ชม แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ